สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดราโดนะครับนำท่านผู้ชมเข้าสู่ บรรยากาศยามเที่ยงนะครับ โอ้ย บรรยากาศอันร้อนมาลุละอุนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูนะครับว่า เส้นแม่น้ำที่ทรัพย์มงคลอยู่นี่มีกี่เชือกครับ อุ้ยเห็นแวบๆครับ พี่น้อง ท่านผู้ชมครับไปดูแล้วครับ เชือกไหนครับนี่ จะแอบดูไปใกล้ๆได้ไหมเนาะ นะครับ นะครับท่านผู้ชม นี่โอ้นึกว่าใคร มายืนตากแดดอยู่นี่เองนะครับ นี่ก็คือพลายเสาห้านะครับ ก็เจ้าของนะครับปลูกไว้ในแม่น้ำเลยนะครับนี่ให้เล่นน้ำ นี่ครับ สวัสดีครับเร็วเสาห้า โอ้ไม่สนใจเลย นี่นะครับ เสาห้า ไปครับมีตัวไหนบ้างเนาะ โอ้ นี่อีกหนึ่งตัวครับ อีกตัวครับท่านผู้ชมครับ อุ้มปุ้ยของเราเอง อุ้มปุ้ยครับ สาวน้อยแม่สาวน้อย อุ้มปุ้ยนี่เอง อุ้มปุ้ยนี่เป็นช้างที่นิสัยดีครับไม่เป็นไร นะครับ นี่ครับ เจ้าของผูกไว้ในแม่น้ำเลยนะครับ ไหนพ่ออุ้ยไปไหนพ่ออุ้ยเองอ่ะ พ่ออุ้ยหนูไปไหนลูก พ่ออุ้ยหนูไปไหน ดมกลิ่นนะครับดมนะ ดมนะครับดม พ่ออุ้ยไปไหน ไม่มีอะไรให้หรอก โอ้เล่นน้ำกำลังขึ้นเนี่ยโคลนเต็มตัวเลย ดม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 อะไร เห็นทรัพย์มงคลไหม อาปุ้ย เห็นทรัพย์ไหม เห็นทรัพย์แตกไหม ไม่เห็น เดี๋ยวเราจะไปแอบดูน้องทรัพย์ดีกว่า น้องพลอยกับนำโชคอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับไปดูไอ้ทรัพย์ดีกว่านะครับ อู้บรรยากาศค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าตอนเที่ยงแล้ว จะไม่มี อะไรให้ ช้างจะไม่กินอะไรนะครับเพราะว่าเนื่องจากอากาศร้อนนะครับ ช้างเขาก็จะไม่ชอบกินนะครับ เดี๋ยวไปอยู่นะครับ ตอนเช้าเราจะมาผูกนะครับมีทรัพย์มงคล โดโดนะครับ แล้วก็ ไอ ทรัพย์มงคลโดโดแล้วก็ ผักบุ้งนะครับสามสหาย นี่ เดี๋ยวไปแอบดูกันเลยครับ เห็นแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปแอบแกล้งทรัพย์มงคลกันนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว จะไปแอบดูว่าเป็นยังไงเนาะ อยู่ในน้ำเลย เราก็จะผูก แป๊ว เจอแล้วครับ โอ้ลื่นลื่นลื่น นี่ครับ ทรัพย์ของเรา บรรยากาศเขียวเขียวชอุ่มนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่ ไหนลูก ทำไมหนูไม่เล่นน้ำ ทำไมหนูไม่เล่นน้ำลูก ดีมันนี่ดิเป็นไร โอ้โห ยังมองเขาลง เป็นไรลูก เดี๋ยวนะครับไปดูฝั่งนู้นครับ ดูครับสภาพ เล่นโคลนนะครับ น่าจะ ผูกถึงกันกับโดโด้นะครับนี่ ดูครับ โยกกันนะครับเอ้า เป็นแผลแล้วครับ น่าจะเล่นกันนะครับดูข้างๆนะ ข้างหลังนะ มาวันนี้ดิ ครับ อ๋อ นี่ก็หนึ่งแผลครับโถ่ย คิ้วแตกอีกเห็นไหมมานี่มา เวียนมา อ๋อ คิ้วแตกอีกนะครับนน ขี้ดื้อนะครับ น่าจะถึงกันข้ามฝั่งครับเดี๋ยวไปดูว่าถึงกัน เล่นกันครับวัยรุ่น เล่นไปเล่นมาอาจจะเล่นแรงครับเป็นแผลนะครับ นี่ครับ ว่าน่าจะถึงกัน น่าจะถึงกันครับ ผูกข้ามฝั่งกันครับคนละฝั่ง เย้ยไม่เหลือนะครับนี่ ตัวนี้ก็อยู่นี่เองครับ ตัวนี้ก็ถึงนี่ครับถึงว่าครับถึงกัน1,000,000%ครับ นี่ก็เล่นกับน้องครับน่าจะเล่นกันตรงนี้นะครับนี่ ลูกโซ่อยู่ตรงไหนครับ เสียงปลานะครับ น่าจะขนายกดกัน เป็นแผลนะครับซับมงคลโดโดน่าจะไม่เป็นแผล มา มานี่มา สุดแล้วครับ ทีนี้จะเป็นน้ำนะครับกลางวันต้องอาศัยน้ำนะครับทั้งวัน ถ้าไม่มีน้ำนี่โอ้ เย่เลยนะครับ เดี๋ยวไปแอบดูผักบุ้ง ไม่ถึง ไปครับ ขี้ดื้อครับ จนได้แผลครับ เดี๋ยวตอนเย็นนี้ต้องไปใส่ยา ไม่ทราบว่าจะโยกกันกับเชือกไหนนะครับ ว่ามันติดกันทั้ง3เชือกเลย ผักบุ้งหรือเปล่าครับ แต่มีรอยโซ่มาครับนี่ ไม่รู้ว่า หลุดมาหรือเปล่า ครับ ตัวช้างหลุดมาแค่นั้นแหละครับ ไม่กลัวอะไรหรอกครับ น่าจะเป็นโดโด้นะครับ ที่โยกกัน มันได้แผลนะครับ ว่าคงไม่มีช้าง ตัวอื่นหลุดมาแล้ว เนาะ ดูจากโซ่แล้ว ไม่มีรอยเท้านะครับ น่าจะเล่นกันกับโดโด้ ก็ไม่เป็นไรครับ ช้างเจ้าของเดียวกัน มีแผลบ้าง อะไรบ้างก็ว่ากันไป นี่น้องผักบุ้งของเรา ผมว่าน่าจะผักบุ้งนะครับ มีสองกรณีเลย ผักบุ้งกับ เนี่ยครับ นี่ก็ติดทรัพย์มงคลเหมือนกันนะครับ เป็นไง อร่อยไหมป่าไผ่ ก่อนที่เราจะมาเอาลงน้ำนะครับ ก็ มาผูกไว้ตามป่านี่ครับ เบนไหม ไปครับ <laughs> ติดน้ำนะครับ ไม้ไผ่มีแต่น้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ดูทรัพย์มงคลต่อ เดี๋ยวตรงนู้นนะครับ ก็เรามาผูกด้วยกันแค่สามเชือกนะครับ เสียงวัวเยอะ ครับ นี่ ก็เราวันนี้เราก็จะมาแจ้งเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำการไลฟ์สดต่อนะครับ ไลฟ์สดต่อประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ชีวิตประจำวันต้องผูกไว้ติดแดดนะครับ งั้น ติดน้ำนะครับ ไม่ใช่ติดแดด ไม่งั้นร้อนแดดนะครับ ไม่ชัด หากินอะไร ก็อย่าลืมนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เจอกันนะครับ 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาวันนี้เจอกันนะครับ นี่ เหตุผลสาเหตุนี่เจ้ากัดโดโด้แน่นอนครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีดอโดโดได้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณแม่ๆ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้นะครับไลฟ์สดขายอาหารนะครับ ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ พบกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ